สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้จะให้คุณผู้ชมได้ชมคลิปเต็มๆนะคะ ของพายุฤดูหนาวค่ะ ที่ทำให้เกิดหิมะมากมายในรัฐ Texas เมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะคะ ปีนี้ยังถือว่าโชคดีนะคะ เพราะส่วนใหญ่ที่ตกลงมานั้นเนี่ยจะเป็นหิมะค่ะคุณผู้ชม ไม่ใช่ฝนน้ำแข็งนะคะ แต่ก็มีบางส่วนอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่เนี่ยแหละค่ะ ที่จะเป็นฝนน้ำแข็งนะคะ ซึ่งเกิดขึ้นได้นะคะเมื่อมีความชื้นในอากาศ แต่ว่าอากาศนั้นเนี่ยไม่ได้เย็นจัดจนจะเป็นหิมะได้ ก็เลยตกมาเป็นก้อนน้ำแข็งเล็ก ๆ เหมือนเกล็ดทราย เกล็ดเกลือประมาณนี้แหละค่ะคุณผู้ชม ซึ่งอันนี้อันตรายมากถ้ารวมตัวกันบนพื้นเนี่ยนะคะ จะอันตรายมีความลื่นกว่าหิมะอีกค่ะคุณผู้ชม และนี่ก็เป็นช่วงที่หิมะกำลังตกนะคุณผู้ชม ซึ่งตกตกหยุดๆแบบนี้เกือบ 2 วันเลยล่ะค่ะ บางช่วงก็หนักมากๆ เหมือนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยแหละค่ะ และอีกหนึ่งกิจกรรมที่เด็กๆชอบทำกันนะคะ ในช่วงที่หิมะตกนั่นก็คือการทำ Snow Angel คุณผู้ชม Snow Angel ก็คือการทำให้พื้น snow ค่ะ เป็นลักษณะของทูตสวรรค์ประมาณนี้แหละค่ะ น้องฟิลิปก็พยายามที่จะทำอยู่นะคุณผู้ชม ขยับแข้งขยับขากันไปมางงๆอยู่ค่ะ แต่ของพี่ปีเตอร์นี่ดูจะชัดขึ้นแล้วนะคะ ส่วนใบไม้ก็ร่วงไปหมดแล้วล่ะค่ะ ตั้งแต่ฤดูใบไม้ร่วงที่ผ่านมานะคะ จะกลับมาอีกทีก็ช่วงปลายปลายมีนาค่ะ และอีกกิจกรรมหนึ่งที่เราขาดไม่ได้นะคะ นั่นก็คือการทำ snowman นะคุณผู้ชม เด็กๆก็ตื่นเต้นกันมากๆค่ะ พยายามไปโกยหิมะมาก่อตัวให้เป็นตัว snowman นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันยากมากเลยค่ะทำกี่ครั้งกี่ครั้งนี่ไม่เคยสำเร็จนะคุณผู้ชม การทำ snowman เนี่ยให้เป็นแบบกลมๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวมารอดูกันนะคะว่า snowman นั้นจะเป็น snowman กลมๆอย่างที่ฝันไว้หรือเปล่านะคุณผู้ชม เริ่มเห็นรูปร่างแล้วล่ะค่ะ ไม่มีความกลมเลยสักนิดค่ะคุณผู้ชมงานนี้ ส่วนพี่ปีเตอร์ก็ไม่ลดละความพยายามในการที่จะปรับหิมะให้เป็นก้อนกลมๆนะคะ และนี่แหละค่ะคุณผู้ชม snowman ของพวกเราค่ะ ดูจะเป็นโอลาฟจากเรื่อง Frozen มากกว่านะคะ และนี่น้องฟิลิปกำลังมองว่าอันนี้มันตัวอะไรเนี่ย มัน snowman จริงๆเหรอเนี่ย
I no answer.
ว่าแล้วน้องฟิลิปก็ขอไปทำ Snow Angel กันต่อค่ะ แถมไม่พอนะคะ พยายามที่จะให้หิมะตกเข้าไปในปากค่ะ เพื่อจะได้ลิ้มรสรสชาติของหิมะสดๆค่ะ อีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ ที่ค่อนข้างจะหนักอยู่เหมือนกันนั่นก็คือการเคลียร์หิมะออกจากทางเดินนะคุณผู้ชม โดยเฉพาะหิมะหนาๆแบบนี้ค่อนข้างที่จะหนักเลยนะคะ วันนี้พี่ใหญ่อย่างพี่ปีเตอร์แสดงฝีมือเองเลยล่ะค่ะ และท้ายนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ติดตามชมคลิปของเพจ Openyoureyes Bythetraveler มาโดยตลอดนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ